ขึ้นมา หากนับเวลาก็อย่างเข้ามาถึงปีที่สี่ หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยแต่แค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมือง
รับมอบอาหารฟรี เนี่ยซึ่งเป็นขอให้แอบแอบตามร่มก่อนเนาะอย่าตากแดดนะคะเพราะมันร้อนมากและเราจะรอจนกว่าท่านจะเป็นลมไปนะคะ หลบร่มๆก่อนนะคะทุกท่านค่ะ
พอหมดฝนก็แดดแบบ
ยังไม่ได้ยังเขายังไม่แจกนะครับเดี๋ยว เขายังไม่แจกนะครับ ครับรบกวนหน่อย
ครับ อันนี้พวกเจ้าหน้าที่เขาเตรียมพร้อมครับ
กรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สูงสุดแห่งปวงพสกนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่แก่ประเทศชาติ ทั้งได้รับพระราชทานเจ้าจะน้อมนำแนวทางพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่และข้าพระพุทธเจ้า นางสาวภัทราวดีนิโรธรองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์และปวงพสกนิกรส่วนร่วมในการจัดงานนี้ขึ้นนะคะ และต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการร้านอาหารทุกท่าน
นะคะท่านบอกว่าไลฟ์สดตอนไหนรีบส่งลิงก์ให้หลวงพ่อเลย ค่ะ ค่ะก็ตามนี้เรื่องของการรับถุงของหลวงพ่อพัฒน์
เชิญเลยนะครับ ห้าเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนทางนู้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแป๊บเดียว ยืนยืนด้านในเลยครับยืนด้านในเลยครับมามาประธานชมรมยืนเลยครับยืนด้านในเลยครับ ยืนยืนเลยนายกเข้าไปนู้นเลยไปยืนเลยก่อนไปก่อนไปยืนก่อนยืนแจก
นะครับ จากชมรมพลักในหลวงในหลวงของเรานะครับ ร่วมกับ นะครับตัวแทน แต่ละอำเภอนะฮะของชมรมในหลวงของเราเชิญครับเข้าได้ทุกซุ้มเข้าได้ทุกบูธนะครับ จะไป กินตรงไหนก็แล้วแต่ท่านครับ
ช่วยเข้าแถวนะครับช่วยเข้าแถวนะครับไม่งั้นมันจะไม่เป็นระเบียบนะภาพออกมาอย่านะครับเรามีถุงดำไว้ให้ท่านนะครับ
สินถุงเงินจัดโรงทานหลวงพ่อพัด แจกอาหารและข้าว ข้าวสารอาหารยังไม่แจกนะครับท่านเดินรับประทานอาหารสดสดขนมนมเนยน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆ
เป็นระเบียบแล้วนะครับภาพออกไปมันไม่สวยนะครับ เราก็จะพิจารณาจากแถวไหนที่จัดและได้สวยงามนะครับไอ้ตรงกลุ่มนี้ได้หรือยังครับได้แล้วจะขยับยังไงครับเพราะอะไรเยอะมาก จะแทรกกันครับไม่ได้ครับ ไปเข้าแถวมาครับตรงนี้ไม่ได้ครับห้ามปัดเข้ามาครับไปเข้าแถวแถวมาพอคุณเป็นระเบียบปุ๊บเดี๋ยวผมปัดให้เข้ารับข้าวสารเลยนะฮะ อ้าวถ้าเกิดใครไม่เชื่อผมก็ไม่ได้เลือกเอา นะครับ ตรงหลวงพ่อพักนิดนะครับ เดี๋ยวมันจะจัดระบบแล้วครับ
น้ำดื่มที่สิบโหลพร้อมด้วยกับพี่จงรัก พันตำรวจเอกทรงภูมิทรงภูมิ